แป๊บนึงนะครับ มีอะไรเหรอครับพี่
เก็บค่าเช่าห้องครับน้อง
คือตอนนี้ผมยังไม่มีอะครับ
อืมแต่
ขอเป็นสิ้นเดือนได้ไหมครับ
ได้แค่รอบสุดท้ายแล้วนะน้องเพราะน้องติดมาที่มา2 เดือนแล้วนะ
โอเคครับพี่ ขอบคุณครับ โอ้ย น่าจะตามเวลานั้นนะ
เข้ามาเลย
ไหนละพี่ที่จะได้เงินแบบเร็วๆอ่ะ
ก็มานี่ดิ
แล้ววิธีหาเงินของเราอ่ะ
ก็นี่ไง
มันจะหาเงินยังไงอะพี่
มึงนี่โง่จริงเวลาเขาเปิดดูเว็บเราเขาก็จะมีข่าวอะไรกับนี้วิธีหาเงินของเราไง
แต่นี่มันข่าวปลอมอ่ะพี่
ก็ข่าวปลอมพวกนี้แหละที่จะเอาเงินให้เราคนดูเขาชอบดูอะไรกันแบบนี้ เพราะข่าวพวกนี้แหละที่จะทำให้เราได้มีเงินแล้วพวกโง่ๆเขาก็กดเข้ามาดูมึงจะทำไหม
เดี๋ยวผมขอกลับไปคิดก่อนแล้วกันนะพี่
นั่งต่อไป
ทำดีไหมวะ ไม่ทำดีกว่าวะมันเป็นข่าวปลอม
เฮ้ยนายเห็นข่าวนี้ยังอ่ะ
ข่าวไหนอะ
นี่ไงที่เขาโดนจับเรื่อง fake news อ่ะ สวัสดีครับพบกับผมหนุ่มกระจอนกับรายการชิแปะข่าวด่วน วันนี้นะครับมีข่าวคือจับผู้ต้องหาโพสต์ fake news ทำลายชื่อเสียงขององเอ๋อวัยรุ่นบ้านนาแก้วนะครับซึ่งได้ทราบชื่อผู้ต้องหาว่านายณัฐพงษ์ชาวฟานครับจับได้ที่ ห้องน้ำของบ้านนายณัฐพงษ์ชาวฟานนะครับ ผู้ต้องหาอ้างว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการครับ
เข้ามาเลยครับ
ออกมา
อะไรครับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ออกมา ออกมายืน
ครับครับ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ครับ อะไรครับ
หันหลังชิดกำแพงชิดกำแพง
ครับครับ
มือมา ไป มึงอ่ะไม่ได้อยู่ดีแน่ ทำไมผู้ต้องหาถึงทำแบบนี้ครับ
ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ
นี่แหละครับ Fake News เราควรอ่านข่าวอย่างมีสติแล้วค่อยแชร์นะครับ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้กับผมหนุ่มกันจรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
นี่มันพี่เรานี่พี่ที่สอนเราอะ
ให้เขาโดนจับแล้วนะ
เฮ้ยขอบคุณว่ะ
ไว้เจอกันเพื่อน
บาย ดีนะที่เราไม่ได้ทำ